ผมเป็นนักพากย์
พี่เฟิร์สนักพากย์ตัวเฮียครับ
สวัสดีค่ะ พี่ลูกตาลค่ะ
ผมอุ้มตินประวัติไทยรันครับ
ก๊อฟธนกิจเอ็นดูรัศมีนะครับ
ไว้สุพินนัทหารค่ะ
สมายชนกพรบุษราคำค่ะ
กังนฤนาถโคเซริกุลนะครับ
วันนี้นะครับพามาดู Jurassic World Rebirth นะครับ
พากย์เป็นคินเคสดันแคนครับ เป็นคนที่พาตัวละครที่ณเดชน์พี่ณเดชน์พากย์เนี่ยเข้าไปหาไดโนเสาร์ครับผม สามารถชมได้ทั้งพากย์ไทยแล้วก็ซาวแท็กเลยนะครับ ถ้าพากย์ไทยก็ฟังเสียงพี่ณเดชน์นะครับผมนะฝากด้วยนะครับ มาดูกันเยอะๆนะครับ
ตัวละครที่ได้พากย์ชื่อว่าแกแลนะครับ ส่วนตัวรู้สึกว่าดีใจและเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังฟอร์มยักษ์เรื่องนี้นะครับ ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามพี่ด้วยนะคะ พี่เป็นพยาบาลชื่อเดซานโตค่ะ พี่แอบไปถามนิดนึง <laughs> ไปดูเถอะค่ะ เสียงพี่ปราบปลาอยู่ในนั้นขอบคุณค่ะ
ให้เสียงเป็นเซลเบีย เป็นการเปิดศักราชใหม่กับตัวละครใหม่เลย character เปลี่ยนไปจากที่เคยพากย์มากๆ ดีใจมากๆครับที่ได้พากย์เรื่องนี้ แต่ใดๆก็คือสการ์เลตโจแฮนสันครับผมมาดูสการ์เลตโจแฮนสัน
พากย์เป็นฟาบริสครับไอที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วทำให้ทุกอย่างวิบัตินั่นแหละครับเดี๋ยวเราดูกัน
พากย์เป็นเทเลซ่าค่ะใน Jurassic World Rebirth เหนื่อยมากเลยค่ะเรื่องเนี้ย <laughs> เพราะว่าหนีตายสุดฤทธิ์เลยค่ะลุ้นแล้วก็สนุกมากๆ จะเจอกับไดโนเสาร์แบบหน้าตาแปลกๆ แบบมีสายพันธุ์แปลกๆ อะไรอย่างเงี้ย สนุกแน่นอนมาติดตามดูกันนะคะ
บอกว่าดีใจมากที่ได้มาพากย์เรื่องนี้ เพราะว่าเป็นแฟนเป็นชายนี้มาตั้งแต่ Jurassic Park แล้วค่ะ ดูมาตลอดเลยครบทุกภาค วันนี้เข้าโรงแล้วนะคะ ฝากมาดูกันเยอะๆด้วยนะคะ
พี่อ่ะเกิดมาพร้อมกับ Jurassic Park ซึ่งนานมาก จนกระทั่งยังมีชีวิตอยู่ จนได้ดู Jurassic World แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเป็นหนังที่ติดกับตัวเรามาตั้งนานแล้วแม้กระทั่ง theme song เราก็ยังคุ้นเคย และยิ่งภาคนี้ยิ่งดีใจที่ได้ลูกๆ คือณเดชน์มาพากย์ในหนังเรื่องนี้ด้วย ก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าต้องดูเกินหนึ่งรอบแน่นอนรอบซาวด์แทร็กแล้วไม่พอต้องไปดูรอบที่เป็นเสียงภาษาไทยด้วย ที่สำคัญคือหนังเรื่องนี้ถ่ายในเมืองไทยทั้งเรื่องด้วย
และอย่าลืมนะครับ 2 กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์นะครับ Jurassic World Rebirth ฝากเสียงภาษาไทยและทุกๆระบบด้วยนะครับผมอย่าลืมไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันแหละนะครับ บ๊ายบาย